หายตัวไป
จะไปข้าวเหนียว
ไม่โดนไม่โดน นัตตี้
จ๋า
ทำไมตาหวานจังคะ
กินน้ำโค้ก
แซ่บบอน้ำโคกัน
เมลอนเมลอนเลย
พวนพวน แห้งบ่แห้งคือคักว่ะ
พี่อยากไปข้าวเหนียว
ไปแม่
จะไปข้าวเหนียว
บอกโซเฟอร์เร็ว บอกโซเฟอร์
จะถึงได้ไหมเนี่ย
บอกโซเฟอร์พาไปข้าวเหนียวหน่อย
พี่นายบอกเขาไหมว่าไปข้าวเหนียว
พี่แซมเราต้องบอกเขาไหมอ่ะ บอกเขา
บอกว่า
ไปข้าวเหนียวว่างี้ ไปป่ะ
เราเฉียดได้แต่ว่าเราเข้าไม่ได้
ใช่ไหม
ถ้าเขาเดี๋ยวต้องเดินอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้ยไม่ไหว
หนึ่งสองสามเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน เอามาหนึ่งสองสามเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
<laughs> โอ้ย เลือดให้
ได้ไหมนี่
พี่แซมไม่กินเลย
เมลอน อินนี่เป็นนายเอาเรื่องเมื่อวานได้เป็นนางเมื่อวานได้เป็นนางเอกเรื่องใหญ่
เรื่องอะไรบอส
เรื่องบีเอ็ม
เรื่องบีโอนางเอกบีเอ็ม นางเอกบีเอ็มทำไมถึงเป็นนางเอกบีเอ็มคะ
พี่เดี่ยวไม่กินเลย
พี่เดี่ยวไม่กินเลย
จริงเปล่า
พูดใหม่
พี่เดี่ยวไม่กินเลยพี่เดี่ยวต้องกินอีกเอาอีกไม่เอาอีกเอาอีก
อย่าพูดนะก็เกอย่าพูดเพราะว่าเกจะบอกว่า ถ้าแกกินต้องมีคนกินดวนแก
ชินจังไม่กินเลย
ใช่
ต่อไปชินจัง
ไม่เอา
จัง
อยู่นี่อยู่นี่
เราจะบอกบอสเป็นคนบอกเอง
นางเอกบีเอ็มขา
นั่งเอบีเอ็ม
ทำไมถึงเป็นบีเอ็มคะ
เพราะว่าเราอยากได้รถบีเอ็มค่ะ
หรอ
แล้ว
หรอ
ขอเวลาทำงานเก็บเงินซื้อบีเอ็มคันใหม่ได้ไหมคะ
เอารุ่นไหนคะ
เอารุ่นธรรมดากันเลย
ซีรีส์ไหนคะ
ไปตลาดได้
ซีรีส์ไหนคะ
ที่ไหน
7
หนูไม่มีความรู้เรื่องรถเลย
ซีรีส์7ค่ะ
ขี่ไปตลาดได้ก็พอแล้ว
ป๋าซีรีส์7ขี่ไปตลาดแล้วนะหนู
จริงเหรอ
7-8 ล้านนี่ละ
7ก็ได้ฮะ
7-8 ล้านนี่ละ
โอ๊ย7-8 ล้านสั่นต้องไปหามันต้องไปหามันบอสได้ว่าเขาจะซื้อบอส
ต้องทาซีโอไงวะ
ไม่เป็นไรเรามีรถมอเตอร์ไซค์ของธกสอยู่
เลิศ แล้วมียามาฮ่าอยู่
ขี่ไปตลาดได้อยู่แบบ
ได้อยู่ได้อยู่ เด็กน้อยหิวเขาแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้เอา
เขาตีไปแล้ว
เบิ้งแน่พุ่นน่ะ กล้องวายุ <coughs> มาหาปอนนะครับโอ้ยคือหุ่นดีแท้ คือหุ่นดีแท้ เอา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  เอา เอา
ผู้ชินจัง
เอา
ครับผม
มวนบ่คะ
มวน
สรุปว่าเธอ
เมื่อกี้ค่ะ
เธอสิเป็นแบบไหนกันแน่
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ใช่
บ้านค่ะ
ได้เพราะว่ามีคนขับรถให้อยู่ถ้าไม่มีอะไรถ้ามีงานอาจจะไม่กินแน่นอน
ทำไม
ถือว่าเป็นวันหยุดหนึ่งวันก็แล้วกัน
เหรอ
ไม่กินได้
อ๋อ
ถ้ามีงาน พรุ่งนี้มีงานอยู่
เหรอ งานอะไรนะ
มีงานอะไรไม่รู้ลืมแล้วเมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย รถบอกว่าคนไหลแห้ง นะ
อันไม่ก็สนุกนะแต่ว่าอย่าไปข้าวเหนียวไปข้าวเหนียวไปเจอกัน
ถ้าข้าวเหนียวต้องเดิน
มีคนขอนแก่นไหมตอนนี้ข้าวเหนียวคนเยอะไหมครับถ้ามีคนขอนแก่นเม้นมาบอกหน่อยจะไปตอนนี้
ใช่ไหม
ได้ไหมนี่
โอ้ยเสียงกับมามี่เนาะ
ใช่ไหม บอสนัตตี้อยากนัตตี้อยากไปข้าวเหนียว
ไม่มีแต่เขาเจ้า
<laughs> เดี๋ยวกระดากรูปลงนี่เด้อนั่นเด้อ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย อันนี้ซื้อซีหรอไม่ซื้อซีหรอ ไม่เหมือนมาก ไม่ความเชื่อ เอแค่หรือ ไม่ความเชื่อ
มวนนะพี่น้องคนหลายหลาย
ติดจางไว้ฉันกินแล้ว อยากกินแล้วก็ที่ไรโดนลูกตลอด
เบิ่งเพิ่นพากันเล่นน้ำหลายพี่น้องเอ้ยหิวเข่า
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
หิวเข่าหิวเข่าพากันหิวเข่าพากันก่อนเลี้ยงคิ้วกินข้าวจีมึง
อันนี้คือข้าวเหนียวข้าวสาร
อ้าวข้าวเจ้ามีไหมฮะ
บอกเขาบอกเขาจี้
ขอบคุณข้าวจี่แซ่บๆจากคุณแม่
ได้แล้ว
นะข่าวสูงข้าวจี่จากคุณแม่
เอาไปให้แฟนพี่
เดี๋ยวมันก็สีเลยครับสุดเธอแหละหนู ใช่ไหม
แบบแบ๊ว
เลิศเลิศ
แม่เรากิน
อร่อยนะแม่บอกเลยอร่อยมาก อร่อย
ไม่
อร่อย
ได้เมา
อร่อยอร่อย
แม่แค่ไม่เหมือนเดิม
เนี่ย
มีความสุขครั้งแรกสงกรานต์
กี่ปีแล้วไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอยู่ไทยนะ
กี่ปีแล้วไม่ได้เล่น แม่ กี่ปีแล้วไม่ได้เล่นนะ
กี่ปีแล้วแม่ไม่ได้เล่นที่ไทยนะกี่ปีแล้ว
กี่ปีโอ้20
แม่ลงไป20เดือน
โอ้
เมลอนนี้เมลอน
คนดู50,000แม่คนดู50,000 อ่ะเด้ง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 
เฮ้อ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  เอาแล้ว เอาแล้ว เด้งหน่อยแม่เด้งหน่อยเอาจอดขาส่งแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อะไรคะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
กูกี่ไม่รอดเลย
เมลอนเมลอนเลย
คนดูเยอะนะ บอสตาหวานแล้วค่ะ <laughs> อยู่ใสอยู่ถนนเส้นกลางนะครับหลังแฟรี่นะครับหลังแฟรี่ เบิ้งผู้สาวเบิ้งผู้สาว พูนพูนพูนผู้สาว ผู้สาวพี่น้องผู้สาวผู้สาว ผู้สาวแบบไหน แบบไหน ผู้สาวหลายๆพี่น้องครับหุ่นผู้สาวหุ่นผู้สาว หุ่นกับผู้สาวผู้สาวซ้ำน้อยโอ้เลิศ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 
ผู้สาวสำน้อยมูจะเป่าวนจิน
มาทาเขาพาไปกินเสี้ยน แซ่บแซ่บ
แซ่บ โอ้ ซุ่มเก๋เท้า
ซุ่มเก๋เท้าเฮิน
ซุ่มเก๋เท้า
เงี้ยบ่มาหาป้อนซุปเก๋เถาว่าซั่น <laughs> แม่นหยังกันน่ะ แม่นหยังบ่แม่นเก๋เถา
นี่เขาจี้ป่ะ
อะไรนะ แมนรถ10 ล้อนี่เหรอ <laughs> มันคุกเพียงอ่ะ <laughs> มันคุกถีบโกกีเต้นไปเต้นหน่อย เต้นอยู่ครับน้องเต้นเดี๋ยวแต่ว่ามึงหันบ่ได้ไทยซื้อ นะครับโอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มแล้วพี่น้องโอ้ยเสียบตา
อุ้ยไม่ได้
โตเกียวมิวสิกก่อนนะ ข้างนี้อ่านกิน ผู้ถอดเสื้อเนี่ย กีดเบาถอดเสื้อสวัสดีนะครับ มันครับพี่น้อง โดนเดียปีละเทือ นะปีละเทือ
ไม่เราเครียดไงเราเจอเรื่องเครียดมาเยอะแล้ว
ใช่ใครเครียดนะครับพี่น้องครับ เลิศเลิศ
คนมากเลยไลฟ์สดเป็นสงกรานต์เขาเป็น
<laughs> เลิศ โอ้เย็นมาก บอสเต้นคู่กับแม่หน่อย
เมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอน เอาไปสิ
เอาอย่าง มวนบอ
ครั้งแรกเลยนะ มี24 ปีใช่ไหม
ของฉันเล่นมาแล้วทุกปีค่ะ
โอ้ย แม่มาถึงแม่ก็มีประเด็นเกิดขึ้น
5 ปีแล้ว
5 ปี
สนุกไหมคะ สนุกไหมนี่โอ๊ย
โอ้ยไม่ใช่หรอกแม่ทำเอง
นักแสดงของกูมา
การละครมาก
สนุกไหมนี่
สนุกไหม ได้ยินไหมว่าสนุกไหมโอ้ โหย นายดิ
อันสองของปอบ สนุกไหมคะแม่
มากเลยครั้งแรกที่เล่นสงกรานต์กับลูกค่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอน เสียอับมาก
อยากเห็นบอสบิ๊กตัวจริงจังเลย มาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวเส้นกลางเมืองแต่ว่าอยู่แถวบึงแก่น